วันที่ 29 สิงหาคม 2567 ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคน่าน ร่วมพิธีเปิด รวมพลังช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดน่าน โดยมีนายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมณ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดน่าน โครงการอาชีวะร่วมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 โดยกรมกิจการพลเรือนทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคน่าน ณ วัดบ้านน้ำคกใหม่ ตำบลกองควาย อำเภอเมือง จังหวัดน่าน
เรียนท่านตรีเพชร เพชรวรนินทร์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านประธานในพิธีที่เคารพ ผมนายสุทธิพงษ์ โชติวิสุทธิเมธี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคน่าน และปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดน่าน ในนามของคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งที่ให้ท่านได้เมตตา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอาชีวะร่วมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยกรมกิจการพลเรือนทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคน่านในวันนี้
ก็เรียนท่านผู้อำนวยการกองทหารพัฒนาสำนักปฏิบัติการกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนกองทัพไทยครับ ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคน่านนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลกองควาย คณะผู้บริหารเทศบาลนะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในโครงการอาชีวะร่วมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ซึ่งกรมกิจการพลเรือน กองบัญชาการกองทัพไทย ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคน่าน จัดขึ้นในวันนี้ครับ ในวันนี้ ก็หวังว่ากิจกรรมที่ตั้งไว้นะครับ จะได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเปิดโครงการอาชีวะร่วมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยร่วมกับกรมกิจการพลเรือนทหาร กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ แล้วก็ชุมชนในเขตของตำบลกองควาย อำเภอเมืองน่าน ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ครับ ขอบคุณครับ และอาลิ